ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องช.เก็ฟรถเกี่ยวซิ่งครับมาดูคันนี้ครับคันนี้ราคา69ครับ อันนี้เป็นเครื่องอีซูหรือเปล่านะครับ ปั๊มอยู่นอกนะครับ นี่น่าจะเป็น195นะครับอีซู195ผมว่าใช่แน่นอนแหละ ก็เป็นปั๊มไดกินครับเบอร์23นะครับ โอ้โหเทอร์โบอยู่ไหนครับ ถ้าเปลี่ยนโบนี่ลำบากเลยครับเนี่ยไอเนี่ยโบอยู่ไหนเลยเนี่ย ไอลูกใหญ่นะครับ ก็ทุกคันก็จะบิ้วครับบิ้วก่อนขายครับไม่ได้ไปสภาพนี้แน่นอนนะครับ อันนี้ราคา69นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นโคครับโค90นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่โคหรือเปล่าครับ ผมว่าน่าจะเป็นโค90ครับช่วงล่างใหญ่มากครับคันนี้ นะครับ ก็ ระบบคันนี้คันนู้นต่างกันเยอะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่เขาดูก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ นี่ครับระบบสายพานก็แยกชุดนะครับ อันนี้ไปชุดปั๊มนะครับ นี่ครับ นี่ระบบสายพานปล่อยข้าวนะครับคันนี้ ผมก็จะถ่ายให้ดูทุกคันนะครับในคลิปเดียวครับ นี่ก็ตามสภาพเลยครับ คานใหญ่มากครับก็บอกยกคู่ครับ บอกยกคู่นะครับ นี่สองคันนี้ใช้งานนะครับ นี่ครับ ปากเกี่ยวก็น่าจะประมาณ3 เมตร 10นะครับ3 เมตร 15ประมาณนี้ครับ ปากเกี่ยวกว้างครับ อุ้มนี่น่า2 ตัน 5นะครับ ถังน้ำมันเลทนะครับ รถยางไม่ล้างนะครับ เรานำเป็นเรานำ18นะครับ เราเลิกก็3 6 9 10ลูกนะครับ บน2ครับ เดิน12ครับคันนี้ อันนี้ครับ69ครับ690,000อันนี้ 590,000นู่น390,000ครับดูคันนี้ครับ นี่เป็นเครื่องมิตซูนะครับ โบ IHI นะครับลูกใหญ่มากครับ นี้ น่าจะเป็น200 เฮ้ยอันนี้225หรือเปล่าครับ หรือว่า255นะครับ สองตัวนี้มันดูยากนะครับมันไม่มีรหัส บอกครับ ก็ประมาณนี้ครับมิซูนะครับ เป็นปั๊มใหญ่นะครับปั๊มเชื้อเพลิงปั๊มใหญ่ครับ ฝากำมนาไม่ใช่ของ บอสนะครับ อันนี้เป็น ปั๊ม23ครับ อันนี้โล่งครับอันนี้โล่งดีครับ มอเตอร์อันนี้มอเตอร์อะไรครับนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไดกินเหรอไม่ไดกินไม่น่าใช่ นี่ครับมอเตอร์นะครับ แต่เป็นห้องเกียร์10นะครับเดิน10นะครับคันนี้ เดิน10นะครับ เกียร์25ครับ โรลเลอร์ครับ ล่าง10ลูกครับบน2ครับ ข้าวครับ นี่เป็นมอเตอร์ปล่อยข้าวนะครับ นี่นะครับ ปากครับอันนี้น่าจะ2.80 เมตรนะครับเกือบ3 เมตรครับ ถังน้ำมันใหญ่ครับคันนี้ หลังกุญแจเลสนะครับ อันนี้ราคา39นะครับผม สนใจก็ติดต่อที่ 0825478763 ครับ เขารถคันจะบิ้วครับบิ้วก่อนส่งครับจะไม่มีออกสภาพนี้ครับ จะบิ้วใหม่นะครับ ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเดิน10นะครับ ประเก็ต25นะครับล้อนำนี่น่าจะ ล้อนำน่าจะ16นะครับ ล้อนำ16นะครับ ล้อนำ16ครับบัลเลอร์ล่างครับ3 6 9 10ลูกครับ11ลูกครับ กระบอกนะครับบอกเดียวครับมอเตอร์ ปั่นหน้าครับสักครับ เครื่องอีซูครับอันนี้ นี่น่าเป็นสตาร์บิ๊กนะครับ สักพัฒนานะครับ อันนี้ราคา39นะครับ เครื่องอีซูนะครับ อีซูน่าจะเป็น195นะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงนู่นนะ มอเตอร์อันนี้ เป็นมอเตอร์21หรือเปล่านะ มอเตอร์21หรือเปล่านะครับ รุ่นเก่าๆที่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ มีเพจบอกครับไดกินนะครับ22นะ นี่ครับ เบอร์22ครับ ใช่ครับ ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่สภาพก็โอเคนะครับ ก็ตามสภาพครับราคา39นะครับคันนี้ มอเตอร์อะไรที่ผมไม่ทราบเลยครับอันนี้นะครับ มอเตอร์เล็กมากครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับผมช่วงล่างยังดีครับ ทีนี้ก็ปล่อยข้าวมอเตอร์ครับ นี่ครับ ให้มอเตอร์ปล่อยข้าวนะครับ ปากเกี่ยวน่าจะประมาณ3 เมตรนะครับอันนี้เกี่ยวดันนะครับ ดูคานนะครับนี่ถังน้ำมันนะครับ นี่รางกุญแจ นี่ครับแผง control อยู่นี่นะครับ คานครับคานยังดีอยู่นะครับ ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับ นี่เสาตู้ครับคานเสาตู้คานตู้ครับ เสาตู้เสากลางครับยังดีอยู่นะครับ นี่ครับบกขอโทษครับนี่ control กลางนะครับคันนี้ control กลาง อันนี้จะเป็น ยก ท่อ ปล่อยข้าวครับนี่ผักนะครับ น่าจะใช่นะครับสองอันนี้นะครับ อันนี้เป็นผ้าถังครับ สักพัฒนานะครับ อันนี้ราคา39นะครับบิวใหม่ทุกคันนะครับ ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ